ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนพระราม 9นะครับ ตอนนี้นะอยู่ในขั้นตอนนะครับ การเปิดหน้านะครับ เปิดหน้านะครับ ตีใช้ถาดนะครับ เปิดหน้าปูนนะครับ เพื่อที่จะ ดึงอากาศขึ้นมานะครับ ดึงอากาศขึ้นมาแล้วก็ช่วยอัด ให้คอนกรีตมีความหนาแน่นขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้ช่างก็ กำลัง เปิดนะครับ ถาดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นโพสนะครับ วันนี้ใช้คอนกรีตของน้ำเฮงนะครับ เอ้า เหล็กอะไรโผล่ขึ้นมา เหล็กอะไรอ่ะ อ๋อ มันมีเหล็ก โผล่อยู่นะครับ ช่างก็เลย เอาเหล็กไปปักเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ ถ้าไม่งั้น จะ ตีถาดไปเกี่ยวกับเหล็กนะครับ ถาดอาจจะรั่วได้นะครับ นี่ก็เป็นความอันตรายอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจานที่เราใช้เปิดถาดที่เปิดถาดอยู่นะครับรั่วนะครับ แล้วมันไปเกี่ยวกับเหล็กเครื่องก็จะ เกิดอันตรายนะครับพลิกคว่ำได้นะครับ นี่ฮะ ช่างก็นวดคอนกรีตไปเรื่อยๆนะครับ ครับ วันนี้พื้นที่ก็ประมาณ700 ตารางเมตรนะครับ ได้นะฮะ ครับ นี่ทางนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ แต่งข้างนะครับ ครับ อันนี้บริเวณนี้ก็คือ เปิดถาดเนียนไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ พอเราเปิดถาดอย่างนี้นะครับ พื้นที่มันก็จะหยาบนิดนึงนะครับ ทางด้านนี้ก็ ตีจนเนียนแล้วครับ ลักษณะของผิวคอนกรีต ที่ตีถาดเนียนก็จะเหมือนผนังบ้านนะครับ ผนังบ้านที่ฉาบปูนครับ ให้มันเนียนอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ จะใช้เป็น ใบเหล็กนะครับ 4 ใบนี้นะครับ ตี นะครับ นี่นะครับ ตีเพื่อให้ผิว เรียบนะครับ นี่ครับทางด้านนี้ก็เป็นพื้นที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นคาร์พาร์คนะครับ เป็นลานจอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถนะครับ ต่อ นี่ครับ ครับ หน้างานที่ไหนนะครับ ต้องการนะครับ งานขัดพื้นคอนกรีตนะครับ เทปูนนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0906528282 นะครับ 0906528282 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0925938963 นะครับ 0925938963 นะครับ บริการงานขัดพื้นคอนกรีตเทปูนรถปั๊มทั่วประเทศไทยนะครับ ครับ สวัสดีครับ